เราจับตาราคาทองคำกันเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตามเวลาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยราคาทองโลกมันลงแบบเหมือนตกเหวอะ
ครับ ดิ่งใช้คำว่าดิ่งเลยไหมดิ่งฮวบเลย
ดิ่งแบบลงมา เป็นเส้นตรงเลยอะไม่ใช่แบบลาดลง
ซึ่งก่อนจะดิ่งอ่ะตอนที่มันขึ้นแบบพึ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 บขึ้นมาจาก ราคาสักประมาณสัก 60,000 ต้นๆใช่ไหมผมจำได้มาสักสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ย
ค่ะ
60,000 ต้นๆพี่ตาลแล้วก็ขยับตัวแบบพึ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 บขึ้นมาจนสัก 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือปรับตัวแบบโหดมาก
ขึ้นจนคนทักบอกว่ามันขึ้นจนน่ากลัว
ขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตกันเลยอ่ะ
แต่ก็ยังมีคนคาดการณ์บอกว่าเฮ้ยมันจะไปอีก
พอแล้ว
<laughs> ดูสถานการณ์โลกดิมันจะไปอีกมันแตะ
ใช่
90,000 แตะ 100,000 แน่นอน
ไม่รู้คุณผู้ชมอินหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ได้ใกล้ตัวที่ว่าเราไปหยิบจับหาซื้อง่ายนะแต่หมายถึงว่า
อ่าฮะ
ทองอ่ะผมเชื่อว่าทุกบ้านมันก็อาจจะแทบจะมีกันทั้งหมดมั้ง
มันเป็นสินทรัพย์ที่ถ้ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งก็จะซื้อเก็บ
ครับ
ใช่ไหม
อย่างบ้านผมอ่ะมีแต่ตอนนี้อยู่ที่ โรงจำนำ
<laughs> ทีนี้ในการคาดการณ์ที่บอกว่ามันจะขึ้นไปสูงกว่านี้แม้ว่าเมื่อวานมันจะขึ้นไปแตะ
<laughs> ไม่มีตังค์ไปถอนคืน
81,000 82,000ใช่ไหมคนก็เลยยังคงไปซื้อ
ครับ โหมันแพงมากอ่ะ 80,000 ถึง 82,000 แต่จากการที่คาดการณ์กันผมเห็นกูรูหลายท่านนะฮะนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์อะไรหลายๆท่านนะบอกว่าอาจจะแตะแสนอาจจะพุ่งไปทะลุแสนจากตอนแรกผมจำได้เลยนะปลายปี 68พวกนักการเงินอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ออกมาวิเคราะห์กันบอกว่า
ค่ะ
ปีหน้าคือ69เนี่ยได้เห็นทองเนี่ยแตะ 70,000 แน่ๆ
70,000 80,000เห็น
พอมา69ปุ๊บ
ก็ไปจริงๆ
แตะแสนแน่ๆอาจจะได้เห็น
<laughs>
ผมพูดบ้าง แตะล้านแน่
อีกกี่ปี
ไม่รู้ผมไม่ได้บอกเวลา
มีคนเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีแร่ตัวไหนนะ อะไรนะควอตัมที่มันจะมาแทนทองคำ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่อันเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่เรื่องราคาทองตอนเนี้ย
โอ้แต่เห็นแล้วแบบ
<laughs> เมื่อวานที่ 80,000 กล่าววันนี้เปิดตลาดมามันก็ย่อทันทีตามราคาทองคำในตลาดโลกนะคะลงมาที่ 79,000 78,000 และล่าสุดนี้อยู่ที่ราวๆสัก 77,000 ถ้าดูราคาเปรียบเทียบอะวันนี้มันลงมา
ครับ
ก็หลายพันแล้วอะ
แต่เมื่อวานขึ้นเท่าไหร่เมื่อวานที่ปิดตลาดทองนี่คือขึ้นเท่าไหร่ของบ้านเรา
จำไม่ได้นะตอนปิดเมื่อวานอะ
5,000 ได้เลยไหม บวก
เท่าไหร่นะ
4-5,000เลยป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้แม่นเรื่องทองนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีให้ซื้อให้อะไรแต่นี้เราดูตามกระแสตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าแบบ มันมีปัจจัยเกี่ยวกับความมั่นคงเสถียรภาพด้านต่างๆในโลกที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดความกังวลกันอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าพี่ตาล
อันนี้ต้องคอย refresh หน้าจอให้ตลอดเลยนะเพราะว่าราคามันขยับอยู่ตลอดเลยอะค่ะ
ครับ
เนี่ยอย่างที่บอกว่ายังไม่ทันจะครึ่งวันเลยอะไปเลย 20 รอบขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะคะแต่แนวโน้มก็คือลงมากกว่าขึ้น
20 รอบอ่ะ ครับแล้วก็มีเมื่อวานนี้มีภาพที่ฮือฮามากๆเลยอ่ะที่หลายคนแบบคนไทยนะ เห็นแล้วแบบอู้หู ในราคาทองแบบไป 80,000 อ่ะ พี่เขาซื้อขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ไม่รู้ ภาพยังไม่มาไม่เป็นไรงั้นไว้ไปก่อนคุยกันไปก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เออ
นึกว่ามาแล้วไงนึกว่าภาพมาแล้ว
คนที่ไปแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยคนที่ไปซื้อทองช่วงที่มันขึ้น 80,000 นะคะเขาบอกว่าใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้เพราะว่าไปถึงร้านทองแล้วก็ได้แค่บัตรคิวแล้วก็ต้องรอ คนที่ไปขายก็รอคิวยาวนานเหมือนกันเออ
ครับ ก็เท่ากับว่ามีทั้งแรงขายแรงซื้อนะฮะตอนที่ทองขึ้นนะครับคนที่ยังไม่ได้มีที่เนื้อที่ตัวก็ไม่เป็นไรหรอกครับเราดูข่าวเอาว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ดูแค่ราคาทองอย่างเดียวที่จริงมันต้องดูแวดล้อมประกอบว่าอะไรที่ทำให้มันขึ้นได้แบบบ้าคลั่งขนาดนี้
อืม อืม
นะครับอ่ะภาพมาแม็กคนที่เขาไปซื้อทองแล้วแบบฮือฮามากเมื่อวานนี้เนี่ยตอนนี้เป็นมีมในโซเชียลมีเดียแบบกระฉูดมากในวันนี้โดยเฉพาะหลังจากซื้อแล้วแล้วปรากฏทองลง
เมื่อวานที่เมื่อกี้ถามใช่ไหมว่าทอง
ปิดเท่าไหร่ปิดเท่าไหร่พี่ตาล
ปิดเมื่อวานนี
บ้วก
81,500 บาททองแท่งนะ ตลอดทั้งวันปรับ60รอบ
ครับ
60 รอบ
ปิดตลาดคือบวก
เมื่อวานนะเมื่อวาน
3,800 บาท
อืม
นี่ก็เลยทำให้ภาพนี้เนี่ยนี่พี่หนุ่มกะลา
โอ้ไอเส้
พี่หนุ่มกะลา
นที่คอพี่เขาคือพวงมาลัยเหรอไม่ใช่
แหมเส้นที่คอผมว่ายังเบาไอ้ที่อยู่ในกล่องอันนั้นนะของจริง
โอ้โห
ในกล่องนี่ที่คุณจ้าจ๋าเขาชื่ออะไรนะจ้าโอ
จ้าโอ
งามพริ้งนี่ที่พี่หนุ่มชี้ในกล่องน่ะอันนั้นหนักกว่าอันนั้นคือทองแท่งแล้วมันตัน
ค่ะ
อันนั้นคือ100 บาทนะตามที่ข้อมูลจากที่พี่หนุ่มเขาโพสต์มั้งถ้าผมเห็นมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี่เหมือนหอบเงินไปซื้อกัน
อือหือ
พี่หนุ่มกะลากับคุณเจ้าโองามพริ้งนะฮะแฟน้สาว
โอ ค่ะ
ไอ้ที่คอเนี่ย
ที่ข้อมือด้วย
ที่คอกับข้อมือเนี่ยเข้าใจว่ามันยังโป่งมันยังไม่เท่าทองคำแท่งนะพี่ตานะ
อืม
ที่ทองคำแท่งในกล่องนั่นคือมหาศาลมากนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า100 บาทจริงๆพี่ตามูลค่าเมื่อวานนี้จะประมาณเท่าไหร่สมมติพี่หนุ่มซื้อที่ 80,000 นะ
โหเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน
80,000 คูณ100
เอา80,000ถ้วนเหรอ
0 2 ตัว 80,000 800,000 8 ล้าน
เออ
8 ล้านนะฮะ
ถ้าซื้อเป็นทองรูปพรรณมีค่ากำเหน็จด้วยนะฐานภาษีอะไรอีกอ่ะ
ทองแท่งจะถูกกว่ารูปพรรณเนาะเพราะมันไม่ต้องขึ้นรูปขึ้นอะไรไม่มีค่าฝีมืออ่ะพูดง่ายๆค่ากำเนิดอ่ะ
อืม อืม อืม
เนี่ยแล้วปรากฏว่าพอภาพเนี้ยเมื่อวานนี้ฮือฮามากเลยตอนที่พี่หนุ่มไปเก็บทองปรากฏพอข้ามคืนปุ๊บเนี่ยตอนนี้เป็นมีมเลยเพราะว่าไม่รู้พี่หนุ่มเข้าทองราคาเท่าไหร่
8 ล้านกว่า เออ แต่คนที่เขาสามารถไปซื้อ ระดับนี้นะคิดว่า
โอ้
ใจเขาต้องนิ่ง ระดับหนึ่ง
เขาคงซื้อสะสมแหละ
ใช่แล้วก็เขาถือยาวถูกไหมก็มันจะย่อลงไปเขาซื้อทั้ง8ล้านกว่าถ้าวันนี้มันจะย่อลงไปบาทละ2,000
อย่าไปนี่มากเลย ใช่
4,000 5,000เขาก็คงยังไม่สะดุ้งหรอก
มันก็หายไปแค่ไม่กี่แสนสำหรับเงินก้อนนั้นของพี่หนุ่มอะนะ
เออ ค่ะ อืม
เนี่ยแต่ฮือฮามากเลยแกซื้อ พอมีญาติมีอะไรเปิดร้านทองไหม
ไม่มีเลย
จะขอไปแวะไปนั่งกินน้ำเชิงน้ำชาหน่อย
<laughs> ไม่มี
เผื่อจะติดมือมาสักเส้นสองเส้น
โอ้เพิ่ง ทองแท่งอันนี้มันแท่งละกี่บาทเนาะแท่งละ10
แท่งละ10 บาท ใช่แท่งละ 10 บาท
หนัก หนักมาก
หนักมากหนักมากทองแท่งนี่หนักมากนะคุณผู้ชมเคยไปขอเขาถือ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ถือเองหรอกนะ
<laughs>
นะฮะอ่ะก็อันนี้เรื่องทองให้ดูเป็นสีสันแล้วกันนะฮะใครมีก็ยินดีด้วยที่ทองมันขึ้นนะฮะแล้วก็มีมูลค่าซึ่งมันก็สามารถมันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยทันที
โอ้โห อือหือ ค่ะ
ไม่ใช่แบบอย่างที่ดินเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวันก็จริงแต่ว่าที่ดินไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะต้อง
อ่าฮะ
จำนองก็ต้องใช้เวลายกเว้นว่าคุณไปนอกระบบหรือถ้าขายเนี่ยก็ต้องมีคนที่อยากได้จริงถึงจะมาซื้อได้แต่ทองคำเนี่ยมีปุ๊บเดินเข้าโรงจำนำหรือเอาไปขายร้านทองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้เลยคนก็เลยนิยมถือกัน
อ่าฮะ อือหือ ค่ะ ใช่
นะ
ส่วนเมื่อครู่นี้ที่บอกว่าอีกหน่อยควอตัมจะมาแทนทองคำอะไร
มันคืออะไรพี่ตาลผมไม่รู้จักเลยอ่ะ
รายการ Money Chat Thailand คุณพิชัยจาวลาเตือนนักลงทุนอย่าหลงไปกับเรื่องที่ ราคาทองมันอะไรขนาดนี้เขาบอกว่าอีกหน่อยทองจะกลายเป็นแค่หินสีเหลือง
โอ้ย
เมื่อควอตัมสังเคราะห์มันได้ไม่จำกัด คือควอตัมเขาบอกว่าจะสามารถสังเคราะห์ในระดับที่ว่า แทบจะแยกไม่ออก
มันคืออะไรอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าคนเอาทองไปขายที่ร้านทองใช่ไหม
ครับ
ร้านทองเขาก็จะพิสูจน์ด้วยการอะไร
เผา
เผาหรือว่าดูคือข้างในอ่ะมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อันนั้นมันก็จะแค่เคลือบอยู่ข้างนอกใช่ไหมแต่ควอตัมเนี่ยต่อให้เผาต่อให้ตัดเข้าไปคือมันเหมือนทองทุกอย่างยกเว้นแต่จะไปตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีซึ่งร้านทองทั่วไปเขาก็ไม่ได้ตรวจระดับนั้น
อ่า ครับ อืม อ๋อ โอ้มันยากมันต้องเข้าแลบ
โอ้
ถ้าตรวจองค์ประกอบทางเคมีอ่ะซึ่งหมายความว่าไอ้ควอตัมเนี่ยคือเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่คล้ายทองแต่ปัจจุบันยังไม่สามารถเหมือนกับสกัดหรือสังเคราะห์ได้เท่ากับทองถูกไหม
ใช่แต่
มันเลยยังไม่เหมือนมันเลยแยกกันออก
บางคน บางคนก็ไม่ค่อยเชื่อแนวคิดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่น้าเขาบอกว่าถ้าแยกกันออกปุ๊บเนี่ยคือกลืนกับทองเลย
มันก็ไม่เขาก็บอกว่ามันก็จะไปลดคุณค่าของทองอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้ว
ว่ากันไป
ไม่เป็นไรโชคดีเราไม่ได้มีทองอะไร
<laughs>
ไม่มีเคยมีอยู่บาทหนึ่งคุณแม่ซื้อให้ก็ไปตั้งแต่20
คนก็บอกว่าแบบ
ปีที่แล้วละ
ถ้าเรามี อยากจะมีความมั่นคงทางสินทรัพย์จะถือเงินเงินมันก็เฟ้อขึ้นมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยก็
เงินเฟ้อทุกปี
ถือทองไว้มีแต่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ปัญหาคือมีให้ถือไหมล่ะแค่นั้นแหละ ผมมีเพื่อน มีเพื่อนที่ทำร้านทองที่บ้านทำร้านทองถามเขาบอกว่าทองที่มีอยู่ทุกวันนี้
เออ อ่าฮะ อือฮึ
ได้มาราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าอุ้ย พ่อกับปู่ซื้อทำร้านทองเนี่ยตอนมันยังไม่กี่ร้อยเอง300 400เองอะ
อืม อือฮึ
บอกมีเยอะไหมก็ชั้นใต้ดินที่บ้านก็ทั้งห้องเลยอะ
โอ้
ผมแบบ แล้ว
บาทละ400นี่มัน40 ปีก่อนได้แล้วนะ
ใช่รุ่นคุณปู่คุณพ่อเขาอะไรเงี้ยผมแบบ
ใช่ไหม
ร้านอยู่แถว ย่านสะพานควาย
โอ้ มองการไกลเนอะครอบครัวเนาะ
ไม่บอกร้านไหนนะ
เรานอกจากดูบรรยากาศร้านทองอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ไปดูบรรยากาศตรงจุดที่คุณเบนซ์บอกเอาทองไปตึงไว้
ครับ
<laughs> โรงจำนำสถานธนานุบาลโอ้ยชื่อเป็นทางการเขานะ
เป็นไงอะบรรยากาศเป็นไงพี่ตาล
สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองอุทัยธานีโอ้โหคนแน่นเนืองเลยต่อให้วันนี้ทองลงมาหน่อยฮะ 2-3 พันราคาตัวเลขกลมๆนะคะแต่คนก็ยังเข้ามาทั้งจำนำทั้งมาไถ่ถอนผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองอุทัยธานีคุณพัทยาเทียนแสงค่ะบอกว่า
อืม
ส่วนใหญ่คนเอาทองมาจำนำจะเอาเงินไปใช้จ่ายหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เคยเอามาตึงไว้
ครับ
มาถอนออก
อืม
เพราะจะเอาไปขายซะเลยราคามันขึ้นแล้วไงเอาไปขายต่อที่ร้านทองเลยทำกำไรจากส่วนต่างราคาที่ยังถือว่าสูงอยู่
อ่า ครับ
จะได้ไม่ต้องมาแบกภาระดอกเบี้ยที่เอามาตึงไว้ที่โรงจำนำของเทศบาลด้วย
อ่า ดอกต้องเสีย4 เดือนที4 เดือนทีเนี่ยนี่เป็นไงเซียน
รู้เลย
รู้ตึงบ่อย
แต่ดอกเขาก็ถูกมากเลยนะเท่าไหร่นะ50 สตางค์หรือบาทนึงเลย
มันถูกแต่พอมันเป็นก้อนแบบ4 เดือนมันก็หลายตังค์อยู่นะ
อ๋อคนก็เลยแบบว่าเหมือนกับไปหาเงินก้อนมาไถ่ออกไปแล้วก็ไปขายเลยดีกว่า
ครับ ไปถอนออกมาเลย เนี่ยฮะฟังไหม
ค่ะ
ฟังผู้จัดการใช่ไหมผู้จัดการที่นี่นะครับ
ใช่
ก็มีประชาชนมาใช้บริการมากขึ้นนะคะ เพราะว่าราคาทองที่ปรับตัวมากขึ้นประชาชนก็ต้องการมาเพิ่มเงิน เพราะว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะมีแรงไถ่สลับมา เพราะว่าราคาทองที่สูงประชาชนก็บางคนก็ไม่อยากที่จะเสียดอกตรงนี้ ก็เลยเอาไปขายดีกว่า เพื่อจะไม่ได้มาเป็นภาระด้านดอกเบี้ย
ได้กลับมาได้
ก็มีประชาชนมาใช้บริการ
นี่นะ
ค่ะ
มากขึ้นนะคะเพราะว่าราคาทองที่ปรับตัวมากขึ้นประชาชนก็ต้องการ
ก็ทิศทางทองวันนี้ ตรงหน้าสถานธนานุบาลคนเริ่มกังวลแล้วแบบโอ้หลุด
ครับ
80,000 ลงมาแล้วว่า
อืม
โอ้ อุตส่าห์แบบว่าเตรียมมาไถ่ไปแล้วจะไปขายวันนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเหมือนกับว่าสำหรับคนที่ถึงขั้นที่เอาทองไปตึงอ่ะ ราคาที่มันเปลี่ยนแปลงอ่ะลดลงมาย่อลงมา 2,000 3,000 ก็มีผลกับเขาละ
ใช่ ก็ทองเนี่ยมันมีหลายแบบเนาะบางคนซื้อเป็นทองเป็นเส้นเป็นแท่งแล้วก็เอามาเก็บเอาไว้ใช่ไหมบางคนเดี๋ยวนี้เนี่ยในยุคสมัยนี้มันก็มีแพลตฟอร์มที่สามารถลงทุนทองคำได้ด้วยตัวเงินคือสมมติเรามีหมื่น
อ๋อ
20,000เนี่ยเราซื้อเป็นเส้นไม่พอซื้อเป็นแท่งไม่ได้ เราก็ลงเป็นตัวเงินไปนะฮะแต่ว่ามันต้องไปดูแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ของมิจฉาชีพนะมันจะมีของมิจฉาชีพที่ลงทุนทองด้วยใช่ไหม ผมอะไม่ได้เล่นเองแต่ฟังเขามา
อ่าฮะแต่ว่า
เบเนี่ยเบ
<laughs> แล้ว
มันใช้แพลตฟอร์มลงทุนทอง
แอปพลิเคชันต่างๆใช่ไหมมันก็จะมีแอปโดยตรงของแต่ละร้านทองด้วยนะ
อืม ใช่
ร้านใหญ่ๆที่เขามาเปิดไงซึ่งเราแบบมีความเชื่อมั่นในร้านเขาเงี้ยเราก็ไปใช้บริการในแอปพลิเคชันนั้นๆแต่ว่าก็มีคนออกมาเตือนบอกว่าเอ้ยให้ระวังด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับว่ากฎหมายมันยังไม่ครอบคลุมนะ
อืม อืมอืม
มันจะไม่เหมือนกับการที่ไปลงทุนในกองทุนทองคำผ่าน ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่อย่างของ
ต้องไปอ่านเงื่อนไขดี
ของอีพี่เบบกเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าของเขาเนี่ยใช้แพลตฟอร์มไหนนะ
ๆอ่าฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยเขาเทรดเขาเห็นว่าทองมันขึ้นเขาก็ใส่เงินเพิ่ม
อ่าฮะ แล้ววันเนี้ย
เขาพอเขาบวก19 บาทเขาก็ยินดีดีใจมากเลยชวนผมไปหาอะไรกินข้างล่าง
อ๋อ
สักพักบวกอีก35 บาทอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วเมื่อคืนผมก็เห็นราคาทองมันดิ่งใช่ไหมเขาหลับแล้วผมก็รีบไลน์ไปบอกตื่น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  ร่วงแล้วนะ
อืม
มันไม่อ่านไลน์
อืม
นั่นแหละเช้านี่เงียบเลยนะ
เหรอ <laughs>
<laughs>
อ๋อ